Do you know why so many Christians struggle with fear, depression, and fruitlessness?
คุณรู้ไหมว่าทำไมคริสเตียนมากมายกำลังต่อสู้กับความกลัว ความซึมเศร้า และชีวิตที่ไม่เกิดผล
It's because a lot of Christians lack the right foundation of their identity.
เพราะคริสเตียนมากมายยังขาดความรู้เกี่ยวกับพื้นฐานตัวตนของเขาในฝ่ายวิญญาณ
Your beliefs about your identity can make you or break you.
ความเชื่อที่คุณมีเกี่ยวกับตัวตนของคุณสามารถจะเสริมสร้างคุณหรือทำลายคุณก็ได้
At Radiate Seminar, we will show you how to build your identity on the truth of God's Word.
ในงานสัมมนากระจ่างนี้เราจะเปิดเผยให้คุณได้เห็นว่าคุณสามารถที่จะสร้างตัวตนของคุณขึ้นบนถ้อยคำแห่งความจริงของพระเจ้าได้
You will learn about your spiritual position in Christ.
คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตำแหน่งทางฝ่ายวิญญาณของคุณในพระ คริสต์
You will learn about the glory of God that lives in you.
คุณจะได้เรียนรู้ว่าสง่าราศีของพระเจ้านั้นอยู่ภายใน คุณ
You will learn about the great potential you have in Christ.
คุณจะได้เรียนรู้ว่าคุณเองมีศักยภาพอย่างยิ่งใหญ่ในพระเยซูคริสต์
So come ready to receive the revelation of God's Word.
ให้คุณมาเพื่อที่จะได้รับการเปิดเผยสำแดงจากถ้อยคำของ พระเจ้า
To see yourself as God sees you.
แล้วคุณจะได้เห็นตัวเองอย่างที่พระเจ้าเห็นคุณ
And to possess the life of victory and fruitfulness.
แล้วคุณจะได้รับประสบการณ์กับชีวิตแห่งชัยชนะและเป็นชีวิตที่เกิดผลอย่างมากมาย
Join us and experience the power of the gospel.
อย่าลืมที่จะมาในงานสัมมนาครั้งนี้เพื่อเราเองจะได้รับการเปิดเผยความจริงเรื่องของข่าวประเสริฐ
We'll see you there.
และเราจะพบกับคุณในงานสัมมนานี้นะครับ
เตรียมพบกับสัมมนากระจ่าง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ ที่โรงแรมคริสตัล หาดใหญ่ เปิดรับลงทะเบียนแล้ววันนี้ สำรองที่นั่งเพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาท
Get ready for Radiate Seminar two thousand twenty-four on Saturday, May twenty-fifth at Crystal Hotel, Hat Yai. Registration is eight hundred ninety baht. Register today.
Walk in the wisdom of God.
ให้ดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาของพระเจ้าดีกว่า
Put Him first,
ให้พระองค์มาก่อน เสมอ
and you'll break every negative cycle in your life.
แล้วรับรองเลยว่าคุณจะหลุดพ้นจากวงจรที่ไม่ดีและความพ่ายแพ้ในชีวิต
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
I think this is your last chance to register for our Radiate Seminar, which is happening on the twenty-fifth of May in Hat Yai.
ผมเชื่อวันนี้น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับ ที่คุณจะสามารถลงทะเบียนเข้ามาร่วมในงานสัมมนากระจ่างที่เรากำลังจะจัดขึ้นที่หาดใหญ่ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม นี้
You know, we really, really don't want you to miss this.
เราไม่อยากให้คุณพลาดสิ่งดีๆตรงนี้เลย
Because what the power of the gospel can do in our lives
เพราะว่าสิ่งที่พลังของข่าวประเสริฐจะสามารถทำให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้น
can truly prepare us for what God has already prepared for us.
ก็จะเป็นการเตรียมตัวเราให้พร้อมที่จะรับเอาทุกอย่างเลยที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรา
And so please, uh, click on the link underneath this video. It'll give you all the details and how to register.
ก็อย่าลืมนะคะว่าด้านล่างวิดีโอตรงนี้เราสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้สำหรับการลงทะเบียนแล้วก็รวมไปถึงรายละเอียดอื่นๆด้วย
Bring your family, bring your friends.
ก็ชวน เพื่อนๆมาด้วยชวนคนในครอบครัวมาด้วยนะ ครับ
And we'll have a great, great time in the presence of God.
เราจะมีช่วงเวลาที่อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าอย่างเต็มพลังด้วยกัน
All right, so today is the last day for this series of teaching, Breaking the Cycle.
แล้ววันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายสำหรับการแบ่งปันในเรื่องทำยังไงที่เราจะหลุดพ้นจากวงจรของสิ่งที่ไม่ดี
And, uh, seeing the order of God for our lives.
การที่เราได้เห็นถึงความสำคัญในการจัดเตรียม การเรียงลำดับของพระเจ้า
And submitting to His order for our lives
แล้วยอมจำนนที่จะทำทำตามกับการจัดเรียงลำดับความสำคัญก่อนหลังของพระองค์
will position us to not be stuck in a cycle of defeat.
ก็จะทำให้เรานั้นน่ะไม่ต้องไปวนเวียนติดหล่มอยู่ในสิ่งไม่ดีหรือความพ่ายแพ้
Why? Because when we put God first,
เพราะเมื่อเราให้พระเจ้ามาก่อน
we connect to His wisdom,
เราเองก็จะได้เชื่อมต่อกับสติปัญญาของ พระองค์
to His strength,
กำลังที่เข้มแข็งของ พระองค์
to His peace,
สันติสุขของ พระองค์
to His joy,
ความชื่นชมยินดี ของพระองค์
you know, which leads us into victory.
ซึ่งก็จะนำเราไปสู่ชัยชนะ
Of course, negative things comes,
แน่นอนว่าสิ่งไม่ดีเกิด ขึ้น
but will not be stuck there.
แต่ชีวิตของเรามันก็จะไม่ติดอยู่ในวงจรนั้น
And I really hope that you will take these truths that you have learned
ผมก็หวัง หวังว่าคุณจะนำความจริงที่คุณได้เรียนรู้ตรงนี้
and break out of every negative cycle in your life.
ไปใช้แล้วคุณจะได้หลุดพ้นจากวงจรที่ไม่ดีวงจรแห่งความ พ่ายแพ้ในชีวิตสักที
You know, really, I mean, it is time for you to move on
เพราะมันถึงเวลาที่คุณจะต้องก้าวไปข้างหน้าอย่างเดียวแล้วจริงๆก้าวเข้าไปสู่สิ่งต่างๆที่พระองค์ได้ทรงจัด
into the things God has for you.
เตรียมไว้ให้กับคุณ
You know, how long are you gonna be stuck in this round and round negative cycle?
คุณอยากจะมีชีวิตที่วนเวียนอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีปัญหาเดิมๆตรงนี้ไปอีกนานแค่ ไหน
You know, that's, that's not God's best.
เพราะตรงนี้ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดของพระเจ้า
You know, time is going.
เพราะเวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆนะ
You know, faster and faster it seems these days.
และเราก็จะเห็นว่าทุกวันนี้ดูเหมือนเวลามันผ่านไปเร็วจังเลย
We cannot allow these time wasters to come into our lives.
เราไม่สามารถจะปล่อยให้สิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตของเราแล้วทำให้เราเสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระ ได้
You know, God wants us to live well, live in His plan.
เพราะพระเจ้าต้องการให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างดี ดำเนินชีวิตตามแผนการของพระองค์
So decide today
ตัดสินใจเลยใน วัน นี้
that you will no longer be stuck in a negative cycle.
ว่าพอละคุณจะไม่ยอมที่จะให้ชีวิตต้องวนเวียนอยู่ในความพ่ายแพ้หรือสิ่งไม่ดีอีกต่อไป
And if that's something you strongly desire,
และถ้าตรงนี้เป็นสิ่งที่คุณปรารถนาจริงๆนะ
then we must reprioritize our life
เราก็จะต้องมาจัดเรียงลำดับความสำคัญในชีวิตกันใหม่แล้ว
and put first things first.
แล้วก็ให้สิ่งที่สำคัญมาก่อนจริง
And who determines that? Our God.
ๆ แล้วใครจะเป็นคนกำหนดล่ะว่าเออเราจะจัดเรียงลำดับความสำคัญยังไงก็คือพระเจ้าของเรา
God told Israelites, the, the, the covenant nation, about this.
พระเจ้าได้บอกกับอิสราเอลซึ่งเป็นประเทศแห่งพันธสัญญาของพระองค์แบบนี้ ว่า
You know, he taught them,
พระองค์ได้สอนเขา
all right, if you want to see my blessings,
ถ้าพวกท่านต้องการจะเห็นพระพรของเรา
if you don't want to go into bondage,
และท่านเองไม่อยากจะเห็นชีวิตย้อนกลับไปเป็นทาสอีก
if you don't want to go into false worship, which will, which will take you into destructive paths,
ถ้าเกิดท่านไม่อยากจะย้อนกลับไปกราบไหว้รูปเคารพหรือว่าสิ่งที่มันไม่ดีอีกและทำให้ท่านย้อนกลับไปดำเนินชีวิตตามวิถีทางเดิม
God told them, I must be first in your life.
พระเจ้าบอกว่าพวกท่านจะต้องให้เรามาก่อนในชีวิต
And in order to remind them of this,
และในการที่พระเจ้าจะคอยย้ำเตือนเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้
God commanded them,
พระเจ้าก็ได้สั่งเขา
the firstborn of your children, of, of your beast, must be mine.
ไม่ว่าจะเป็นบุตรชายหัวปีของเจ้าหรือว่าสัตว์หัวปีตัวผู้ทุกตัวนั้นเป็นของเรา
It's not because God needed anything from them,
เพราะไม่ใช่ว่าพระเจ้าจะอยากได้อะไรจากเขาหรอก นะ
but it is to remind them,
แต่มันเป็นการคอยย้ำเตือนกับ เขา
look, I must come first in your life.
ว่ายังไงเราจะต้องมาก่อนในชีวิตของท่าน เสมอ
And this is the key to every good thing.
และนี่ก็คือกุญแจสำหรับสิ่งดีๆอื่นๆที่เราจะเห็นเกิดขึ้น ด้วย
I want to read another verse where God says the same thing.
ผมอยากจะอ่านอีกข้อหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าเองก็ได้พูดเอาไว้ในความหมายที่เหมือน กัน
And you will be surprised how many times God communicated this.
คุณจะเห็นเลยล่ะว่าโอ้หลายครั้งมากเลยที่พระเจ้าได้สื่อสารความหมายเดิมๆตรงนี้
In Exodus thirty-four, verse nineteen,
ในอพยพบทที่สามสิบสี่ข้อสิบเก้า
he says, all that open the womb are mine, and every male firstborn among your livestock, whether ox or sheep, they are mine.
พระองค์บอกว่าบุตรชายหัวปีและสัตว์หัวปีตัวผู้ทั้งหมดเป็นของเราไม่ว่าวัวลาแพะแกะ
You know, what is this all about? Why is it so important to God?
แล้วตรงนี้มันมันมีความหมายยังไงทำไมมันถึงสำคัญอะไรนักหนาต่อพระเจ้า
Remember this, it's important because it is for our benefit.
อย่าลืมนะครับสิ่งที่ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับพระเจ้าเพราะพระเจ้ารู้ว่าเมื่อเราทำแบบนี้เรานี่แหละจะเป็นผู้ที่เห็นประโยชน์เกิดขึ้น
Brothers and sisters, you think you want a good life
พี่น้องทุกคนคุณคิดว่าคุณเองอยากมีชีวิตที่ดีถูกไหม
more than anyone else, right?
คือมากกว่าทุกๆคนด้วยซ้ำ
I'm telling you, God wants it more than you do for your life.
แต่ ผมอยากจะบอกคุณว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระเจ้าอยากให้คุณมีชีวิตที่ดีมากกว่าที่คุณอยากจะเห็นชีวิตที่ดีเกิดขึ้นด้วยตัวคุณเองด้วยซ้ำ
Everything God teaches us
คือทุกอย่างเลยที่พระเจ้าได้สอนเรา
is because it benefits us.
ก็เป็นเพราะว่าเราจะเป็นผู้ได้รับประโยชน์
You know, God is <laughs> all sufficient. He has everything He needs.
คือสำหรับพระเจ้าและพระองค์เนี่ยคือมีความสุขในตัวพระองค์เองพระองค์มีทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์จำเป็นอยู่ แล้ว
He doesn't need benefits from us.
คือพระองค์ไม่ต้องการผลประโยชน์อะไรใดๆจาก เรา
He, he is a giver of benefits.
เพราะโดยความเป็นจริงแล้วพระเจ้าเท่านั้นแหละเป็นผู้ที่มอบผลประโยชน์นี้ให้ เรา
You know, even the commandments of God
แม้แต่คำสั่งของพระเจ้า
are not for our, you know, for to be burdensome to us.
ก็ไม่ใช่เพื่อที่จะมาทำให้เราต้องหนักอกหนักใจ
It's not to, you know, make our life heavier.
ไม่ได้ว่าต้องการทำให้เรามีชีวิตที่มันต้องแบกรับอะไร มากมาย
No, the truth is, even the commands of God,
ความเป็นจริงก็คือแม้แต่คำสั่ง ของพระเจ้า
you know, reveals truth that will help us live a meaningful life.
ก็เป็นการเปิดเผยให้เราเห็นความจริงเพื่อเราจะสามารถดำเนินชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายที่ดี ได้
And of course, we know that we cannot obey the commands by our own strength.
แต่เราก็เข้าใจใช่ไหมว่าเราไม่สามารถจะทำตามคำสั่งของพระเจ้าได้ด้วยกำลังของเราหรอก
And that's why Jesus comes and lives in us,
พระเยซูจึงจำเป็นต้องมาและตอนนี้พระองค์ก็มีชีวิตอยู่ภายในเรา
you know, by the Holy Spirit.
โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์
And that's why he gives us the Word of God
และพระองค์ก็ยังให้ถ้อยคำของพระเจ้ากับเรา
to strengthen us
เพื่อจะเป็นกำลังให้เรา
to live the way God has said, uh, told us to live.
ดังนั้นจริงๆแล้วเราสามารถดำเนินชีวิตอย่างที่พระเจ้าบอกให้เราดำเนินได้
So, and so this, this, this command to bring the firstborn and consecrate to God,
คำสั่งที่พระเจ้าสั่งให้นำบุตรชายหัวปีหรือว่าสัตว์หัวปีตัวผู้ทุกตัวมาให้พระเจ้า นี้
it's not some kind of random, uh, unnecessary demand of God.
มันไม่ได้เป็นการเป็นคำสั่งที่บอกว่าไม่เกิดประโยชน์อะไรของพระเจ้า
That's not the nature of God,
เพราะยังไงพระเจ้าไม่เคยมีนิสัยแบบนั้นอยู่แล้ว
right? You know, He's very intentional in everything he says and does.
ในทุกอย่างที่พระองค์ทำทุกอย่างที่พระองค์พูดเนี่ยพระองค์ตั้งใจและพระองค์มีความหมายทั้งนั้น
He's teaching Israel,
พระองค์กำลังสอนอิสราเอล
look, your relationship with me
ความสัมพันธ์ของท่านกับเรา
must be the first priority.
ต้องเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนเสมอ
That's why you see the words, firstborn,
คุณจึงได้เห็นคำว่าคือบุตรชายหัวปี
it is mine,
เป็นของเรา
right? Um, first fruits
หรือว่าผลแรก
is mine.
เป็นของเรา
And Jesus then says, seek first the kingdom of God.
และพระเยซูก็ยังบอกอีกว่าจงแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้า
You know,
ก่อน
the book of Colossians, Paul writes
ในหนังสือโคโลสีเปาโลก็ได้เขียนว่า
that Jesus is first.
พระเยซูก็มา ก่อน
You know, before anything else, Jesus is first.
คือก่อนทุกสิ่งทุกอย่างเลยพระเยซูก็มาก่อน
In fact, God says,
ในความเป็นจริงแล้วพระเจ้าบอกว่า
I am the first and the last.
เรานั้นเป็นเบื้องเบื้องต้นแล้วก็เบื้องปลาย
You know, He's the first
พระองค์มาก่อน เสมอ
and He's the last.
และพระองค์ก็เป็นเบื้องปลาย ด้วย
Meaning that He's the one that brings us to a beautiful climax according to His purpose.
นั้นหมายความว่าพระองค์นี่แหละเป็นผู้ที่นำเราไปถึงจุดที่ดีที่สุดเพราะพระองค์เป็นผู้ที่สร้างเรา
You know, all these, these truths about God being first
ความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของการที่พระเจ้าต้องมาก่อน
is something we must understand and live by.
ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ใช้ชีวิตตามนี้ด้วย
You know, when, when as a pastor, when I teach this strongly in church or anywhere I go,
ในฐานะของศิษยาภิบาลเมื่อผมได้สอนสิ่งนี้ในคริสตจักรหรือว่าในทุกที่ที่ผมมีโอกาสไปแบ่ง ปัน
I think for some reasons Christians think that, well, he's just saying that because he's a pastor. He's supposed to say that.
ผมคิดว่าอาจจะมีคริสเตียนบางคนคิดว่าโอ้ที่อาจารย์เขาพูดแบบนี้ก็เป็นเพราะอาจารย์เขาเป็นศิษยาภิบาลเป็นผู้รับใช้
You know, I'm not a pastor, so, you know, I don't have to be really as spiritual as pastor.
ดังนั้นเนี่ยฉันก็ไม่ได้เป็นศิษยาภิบาลซะหน่อยฉันไม่จำเป็นต้องฝ่ายวิญญาณอะไรมากมายเหมือนอาจารย์หรอก
So I don't have to be so, you know, uh, intense about my <laughs> relationship with God like him, you know.
ฉันก็ไม่จำเป็นต้องตั้งใจว่าโอ้โหจะสร้างความสัมพันธ์แบบอะไรนักหนากับพระเจ้าเหมือน
And,
อาจารย์
you know, I'm a businessman, or I do this, I do that. I'm not in the ministry, you know.
คือฉันเป็นผู้รับใช้ไอ้ฉันไม่ได้เป็นผู้รับใช้ไงฉันเป็นนักธุรกิจฉันทำงานตรงนั้นตรงนี้ฉันก็ต้องสนใจตรง นั้น
You know, if you think like that,
ถ้าคุณคิดแบบ นั้น
you know, you have misunderstood something.
แสดงว่าคุณเนี่ยกำลังเข้าใจผิดอะไรบางอย่างอยู่
When we call people to a relationship with God,
เมื่อเราพยายามเรียกผู้คนหนุนใจผู้คนให้สร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้า
we're not just saying that because a minister is supposed to say that.
เราไม่ได้พูดแบบนั้นเป็นเพราะว่าผู้รับใช้จำเป็นต้องสอนแบบนี้
First of all, we are saying that because that's what God teaches.
แต่ก่อนอื่นที่เราแบ่งปันแบบนี้เพราะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้สอนเรา ไว้
And we're teaching that because it is the key to life.
แล้ว แล้วเราสอนตรงนี้เป็นเพราะว่านี่แหละคือกุญแจที่จะทำให้เราเห็นชีวิตที่ดีเกิดขึ้น
The key to experiencing the good plan of God.
มันเป็นกุญแจที่จะทำให้เราได้รับประสบการณ์กับแผนการที่ดีของ พระเจ้า
So God here says again,
แล้วตรงนี้พระเจ้าก็ได้พูดอีกอีกครั้งหนึ่ง
the firstborn are mine.
ว่าบุตรชายหัวปีและสัตว์หัวปีตัวผู้ทั้งหมดเป็นของเรา
First, it is mine.
คือก่อนอื่นเลยนะเป็นของเรา
And we can say that even, even about our daily time.
เราสามารถที่จะพูดแบบนี้ได้แม้แต่เวลาประจำวันของเรา
First is God.
ก็คือก่อนนั้นน่ะเราจะต้องให้เวลากับพระเจ้าก่อน
You know, think about this. Sunday, which we uh, call it a day of worship or our Sabbath day.
อย่างยกตัวอย่างเช่นวันอาทิตย์ซึ่งเราเรียกว่าเป็นวันที่เรามานมัสการพระเจ้าหรือพระคัมภีร์ก็บอกว่าเป็นวันสะบาโต
You know, uh, technically Sabbath day is not the last day. It is the first day of the week,
เพราะในทางปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยวันสะบาโตไม่ได้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แต่เป็นวันแรกของสัปดาห์ต่างหาก
right? Now, we don't have to get into a debate of whether Sabbath day is Saturday or Sunday, you know.
คือไม่จำเป็นต้องมาโต้เถียงกันตอนนี้ว่าวันสะบาโตจริงๆคือวันเสาร์หรือวันอาทิตย์
You know, but keeping one day as a day to remember God is first
แต่นั่นคือหนึ่งวันที่เรามาระลึกถึงว่ายังไงพระเจ้าต้องมาก่อน
is very important.
มันก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
Doesn't matter <laughs> whether it's Saturday or Sunday, right?
จะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ก็แล้วแต่
But Christians all over the world have accepted Sunday as a day of Christ's resurrection.
แต่คริสเตียนทั่วโลกเองก็ได้ เอ่อยอมรับกันโดยทั่วไปว่าวันอาทิตย์เนี่ยเป็นเป็นวันสะบาโต
And so we go to church to celebrate the first day of the week.
แล้วเราก็ไปโบสถ์เพื่อเราจะไปนมัสการพระเจ้าในวันแรกของสัปดาห์
And so technically Sabbath day is the first day.
คือจริงๆแล้วเนี่ยวันสะบาโตคือวันแรกของสัปดาห์
And when we put God first,
และเมื่อเราให้พระเจ้ามาก่อน
first in our week,
มาก่อนในสัปดาห์นั้นของเรา
you know, we'll have the strength, the power, and the wisdom for the rest of the week.
เราก็จะเห็นว่าเรามีกำลังมีพลังมีสติปัญญาที่เราจะนำไปใช้ต่อในสัปดาห์นั้น
See, brothers and sisters, listen.
พี่น้องทุกคนฟังนะครับ
Going and being part of your local church on Sunday
การไปโบสถ์เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวคริสตจักรของคุณเป็นประจำทุกอาทิตย์
is more than just being religious or fulfilling your Christian duty.
มันมีความสำคัญมากกว่าการที่เราทำตามหลักของศาสนาคริสต์หรือว่าทำตามหน้าที่ของคริสเตียน
It is a, it is a practical way of saying
แต่มันเป็นการพูดออกมาในทางปฏิบัติ
that God takes the first day of my week.
ว่าฉันเนี่ยให้พระเจ้ามาก่อนในวันแรกของสัปดาห์ฉัน
The first day of the week belongs to God.
แล้วก็วันแรกของสัปดาห์เนี่ยเป็นของพระเจ้า
It's a mindset, it's a belief system, it's an attitude.
คือ มันคือแนวความคิดมันคือความเชื่อมันคือทัศนคติในใจ เรา
Of course, it doesn't mean that that's the only day you worship and pray and talk about God.
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าวันนั้นจะต้องเป็นวันเดียวที่คุณนมัสการพระเจ้าแล้วก็ใช้เวลากับพระองค์
You're supposed to do that every day.
เพราะว่าการทำแบบนี้คุณควรจะทำทุกวันอยู่ แล้ว
But that one day to do it along with fellow believers is very important.
แต่ว่าในหนึ่งวันต่อสัปดาห์เนี่ยคือวันที่เรามานมัสการร่วมกันกับพี่น้องคริสเตียนครอบครัวคริสตจักรของเราเป็นเรื่องสำคัญมาก
That we remind one another,
เพื่อเราจะได้คอยเตือนซึ่งกันและกัน
God is first.
ว่าพระเจ้ามาก่อนเสมอ
It's a powerful, powerful attitude.
แล้วก็เป็นทัศนคติที่มีพลัง มาก
Let me end this teaching with Psalms fourteen two.
ผมเองก็อยากจะจบการสอนในเรื่องนี้ด้วยข้อพระคัมภีร์สดุดีบทที่สิบสี่ข้อสอง
The Lord looks down from heaven on the entire human race. He looks to see if anyone is truly wise, if anyone seeks God.
องค์พระผู้เป็นเจ้าทอดพระเนตรลงมาจากฟ้าสวรรค์ดูมวลมนุษยชาติเพื่อดูว่ามีสักคนไหมที่เข้าใจมีสักคนไหมที่แสวงหาพระเจ้า
Walk in the wisdom of God.
ให้ดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาของพระเจ้าดีกว่า
Put Him first,
ให้พระองค์มาก่อน เสมอ
and you'll break every negative cycle in your life.
แล้วรับรองเลยว่าคุณจะหลุดพ้นจากวงจรที่ไม่ดีและความพ่ายแพ้ในชีวิต
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for all that we have learned in this teaching.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับความจริงทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้ไปจากในเรื่องนี้
Thank you, Holy Spirit, for opening our hearts, opening our eyes
ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ทรงเปิดตาเปิดใจให้กับเรา
to live in a way the Father wants us to live.
ที่เราจะดำเนินชีวิตตามวิธีที่พระบิดาของเราต้องการ
We thank you, Heavenly Father,
เราขอบคุณพระองค์พระบิดาบนฟ้าสวรรค์
for the abundant life you have for us.
สำหรับชีวิตที่ครบบริบูรณ์ที่พระองค์ได้ทรงเตรียมไว้ให้กับเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, have a wonderful weekend. We'll see you again.
ก็ขอให้มีความสุขมากๆในวันหยุดนี้นะครับและสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่